ทัศนะผู้เชี่ยวชาญสิงคโปร์นะครับรัฐธรรมนูญนะครับปี 60 ทำลายผลลัพธ์ประชาธิปไตยกับฉากทัศน์นะครับอนาคตการเมืองไทยก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับการที่จะเลือกนายกไม่ได้เนี่ยมันมีปัญหามาจากรัฐธรรมนูญนะครับปี 60 ที่สร้างเงื่อนไขและกลไกที่ออกแบบโดยเผด็จการรัฐประหารนะครับออกแบบมาเพื่อทำการที่จะนะครับสกัดกั้นประชาธิปไตยของประชาชนสกัดกั้นนะครับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับแล้วก็สกัดกั้น มติของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าที่เราทราบเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมเองก็พยายามที่จะหาข้อมูลต่างๆและข้อมูลหลายๆด้านเนี่ยเอามานำเสนอให้กับทุกคนได้รับทราบล่าสุดนี้นะครับก็มีการของสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้มีการไปนะครับสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ไปถึงผู้เชี่ยวชาญของชาวสิงคโปร์เป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะครับพูดถึงทัศนคติตรงนี้ผมก็เลยเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลอีกด้านอีกแง่อีกมุมหนึ่งว่าวันนี้นะครับความรู้สึกนะครับของต่างชาติกับรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับลองมาดูนะครับ ทัศนะผู้เชี่ยวชาญสิงคโปร์นะครับรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับทำลายผลลัพธ์ประชาธิปไตยนะครับกับฉากทัศน์อนาคตของการเมืองไทย รัฐธรรมนูญนะครับปี 60 นั้นถูกออกแบบโดยตรงจากรัฐบาลทหารนะครับซึ่งเข้ามาปกครองประเทศนะครับตั้งแต่นะครับการทำรัฐประหาร การเมืองนะครับ ตั้งแต่การรัฐประหารเมืองนะครับปี 2557 จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งปี 2562 นะครับรายละเอียดในรัฐธรรมนูญตอนหนึ่งพบว่าถูกเขียนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เนี่ยนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเข้ามามีอำนาจโดยไม่ได้รับความเห็นชอบนะครับจากกลุ่ม รัฐประหารอนุรักษ์นิยมและนะครับผู้สนับสนุนของพวกเขา สถานการณ์การเมืองของไทยจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ท่ามกลางความไม่ชัดเจนตอนนี้ข่าวการเมืองที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวันก็เป็นข่าวเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหล่าบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่พยายามจะจับมือกันเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนพอที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองนั้นๆจะได้รับเลือกจากรัฐสภาให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรี ล่าสุดนายนะครับจาคอบลิกนะครับรองศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์ในคณะสังคมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยประเทศสิงคโปร์ก็ได้มีการเขียนนะครับวิเคราะห์ถึงฉากทัศน์นะครับความน่าจะเป็นในอนาคตของการเมืองไทยเช่นกัน พร้อมทั้งระบุว่าสาเหตุของปัญหาทั้งหมดนั้นมาจากกลไกของรัฐธรรมนูญปี 2560 ในหัวข้อรายงานว่าเมื่อรัฐธรรมนูญไทยทำหน้าที่ตามที่ตั้งใจไว้เพื่อทำลายผลลัพธ์ของประชาธิปไตยนะครับสำนักข่าวอิสราจึงได้นำเอารายงานนี้มาเสนอมีรายละเอียดดังนี้นะครับย้อนไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2562 2 เดือนหลังจากที่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้ง ในฐานะพรรคที่มีจำนวนสสมากที่สุดปรากฏว่าในวันนั้น ญัตติการโหวตนายพิธาริมเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเป็นการเสนอญัตติครั้งที่2กับถูกตีตกไปโดยสภาส่งผลให้นายพิธาหมดโอกาสในการเป็นนายกรัฐมนตรีไปโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้นะครับก่อนหน้าญัตติจะถูกตีตกศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ของนายพิธาในฐานะของสส ทำให้รัฐสภาได้มีการถกเถียงกันว่าสมควรจะลงมติให้นายพิธาหรือไม่ซึ่งก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับที่การลงคะแนนของรัฐสภาซึ่งมีสวที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลทหารนะครับนั้นจะไม่เห็นชอบและมีท่าทีต่อต้านนายพิธา ก่อนหน้าความเคลื่อนไหวดังกล่าวของรัฐสภาก็มีการคาดการณ์ถึงเหตุการณ์เหล่านี้กันเอาไว้บ้างแล้วโดยนักวิเคราะห์มองว่ามีขบวนการนะครับกันไม่ให้นายพิธาเข้าสู่การเมืองอย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย เพื่อที่จะเพิ่มนะครับขีดความสามารถของตัวละครฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นอย่างยิ่ง รัฐธรรมนูญปี 2560 นั้นถูกออกแบบโดยตรงจากรัฐบาลทหารซึ่งเข้าปกครองประเทศตั้งแต่การรัฐประหารปี 2557 จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งนะครับปี 2562 รายละเอียดตามรัฐธรรมนูญตอนหนึ่งพบว่าถูกเขียนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเข้ามามีอำนาจโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากกลุ่มรัฐบาลนะครับ กลุ่มรัฐประหารนะครับอนุรักษ์นิยมและผู้สนับสนุนของเขา ข่าวปัญหานะครับเดดล็อกทางการเมืองไทยที่ถูกรายงานผ่านสื่อสิงคโปร์นะครับบทความของวุฒิสภาที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลทหารในการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีทำให้นะครับ การเกณฑ์เสียงข้างมากต้องเพิ่มขึ้นไปตามไปด้วยจากเดิมที่จะใช้คะแนนเสียงแค่251เสียงจากทั้งหมด500เสียงในสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเพิ่มเป็น376เสียงในการประชุมร่วมกันทั้งสองสภาหรือก็คือความหมายว่าวุฒิสภาอำนาจในการโหวตการเลือกนายกรัฐมนตรีได้นั่นเอง การตีตกญัตติเสนอชื่อพิธานะครับยังทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมาก็คือว่าเรื่องนี้ถูกนำไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความหมายว่ารัฐสภาก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไปก่อนถึงจะสามารถเดินหน้านะครับจัดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ส่งผลทำให้เกิดการคาดเดาจากฉากทัศน์ทางการเมืองในอนาคตนะครับอยู่หลายฉากด้วยกันมีรายละเอียดดังนี้ ฉากทัศน์แรกหมายความว่าพรรคการเมืองที่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะมีเพียงนะครับจะมีเดิมพันเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างยิ่งโดยพรรคจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แคนดิเดตนายกของตัวเองนะครับได้รับการคัดเลือก นะครับจากการเลือกตั้งเพราะอาจจะไม่มีโอกาสที่2แล้วในการเจรจาหรือต่อรองโดยกติกาของรัฐธรรมนูญได้จำกัดผู้สมัครนะครับชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาไว้นะครับให้มาจากแค่นี้ที่มีสสไม่ต่ำกว่า25ที่นั่งเท่านั้น โดยตอนนี้นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3รายชื่อที่ปรากฏต่อสาธารณชนล้วนแล้วแต่มาจากพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพรรคก้าวไกลได้หลบฉากออกไปเปิดโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็เผชิญกับการเลือกที่ยากลำบากในกรณีว่าจะเสนอใครว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดีซึ่งสื่อต่างๆรายงานข่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นนายเศรษฐาทวีสินที่ไม่ได้เป็นสส มีความเสี่ยงค่อนข้างนะครับมากกว่าความพยายามจะเสนอชื่อในแต่ละครั้งอาจจะประสบความล้มเหลวและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศว่าจะจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นแนวร่วมด้วยนะครับเพราะความคิดที่ว่าสวส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับทั้งพรรคและนโยบายของพรรคก้าวไกลอย่างชัดเจน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความตึงเครียดระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ปรากฏขึ้นให้เห็นเด่นชัดขึ้นดังนั้นการจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลผสมในอนาคตนั้นอาจจะเหมือนเป็นแค่ทางเลือกในเชิงกลยุทธ์เท่านั้น ทว่าการกลับมามีท่าทีต่อต้านพรรคก้าวไกลดูเหมือนว่าจะไม่เป็นที่นิยมมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่สนับสนุนประชาธิปไตย ซึ่งในตอนแรกพวกเขาเฉลิมฉลองกับชัยชนะของพรรคที่มีเหนือพรรคการเมืองฝ่ายทหารอย่างถล่มทลายแต่ต่อมาตอนนี้พวกเขากลับรู้สึกโกรธแค้นและสิ้นหวังมากขึ้นเมื่อได้เห็นการต่อสู้เพื่อจัดตั้งรัฐบาลและหลายคนรู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลังและถูกทรยศ การที่พรรคเพื่อไทยต้องต่อสู้ต่อไปโดยไม่มี 151 เสียงของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล นั้นส่งผลทำให้นะครับทางเลือกของพรรคเพื่อไทยมีจำนวนจำกัดมาก และถ้าพรรคเพื่อไทยได้ไปจับมือกับพรรคที่มีจุดยืนเอนนะครับไปทางกองทัพเพื่อแลกกับการได้ที่นั่งนายกรัฐมนตรี ก็มีความเป็นไปได้สูงอย่างมากนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะสูญเสียคะแนนเสียงจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปโดยถาวร แต่ถ้าหากไม่ไปจับมือก็ไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถชนะเสียงของสวได้เป็นจำนวนเพียงพอจะจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ ดังนั้นเพื่อไทยก็อยู่ที่จุดที่นะครับเคลื่อนไหวลำบากเช่นกัน ฉากทัศน์ที่ 2 คือเรื่องอำนาจการต่อรองของกลุ่มสวที่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้ง จะต้องเพิ่มสูงขึ้น โดยเป็นที่ยอมรับกันโดยฟ้างขวางว่าสวจะขัดขวางและต่อต้านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใดก็ตาม ที่ยึดมั่นในค่านิยม เสรีนิยมและหรือนะครับว่าพยายามจะบ่อนทำลายตัวละครของตัวเองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอาทิทหารที่อยู่ในวงการเมือง กรณีการจะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดิมซ้ำๆเข้าสู่รัฐสภาไม่ว่าเป็นแคนดิเดตคนไหนแต่คนนั้นนะครับจะมาจากพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลก็ตาม อาจจะทำให้ตอกย้ำให้เห็นว่าวุฒิสภานั้นจริงๆแล้วที่ความนิยมชมชอบเป็นอย่างไร รวมไปถึงอาจจะเพิ่มโอกาสในการเจรจากับผู้ที่มีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะถูกชักชวนให้สนับสนุนเป็นแนวร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ผู้เชี่ยวชาญได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสิงคโปร์คาดว่าอาจจะมีความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ขับพรรคก้าวไกลพ้นจากการร่วมรัฐบาลอ้างอิงจากวิดีโอ CNA นะครับ และยังไม่นับว่าการเสนอนะครับชื่อซ้ำนั้นอาจจะเพิ่มโอกาสที่ประชาชนจะดำเนินการกดดันต่อสวให้มากขึ้นไปตามไปด้วย ดังนั้นการที่วุฒิสภาได้ผลักดันมติห้ามไม่ให้มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่วุฒิสภาจะทำให้ตัวเองอยู่เหนือความรับผิดชอบในเรื่องนี้ ฉากทัศน์สุดท้ายที่เป็นไปได้ในอนาคตสำหรับการตัดสินใจในระดับรัฐสภาก็คือว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีแบบครั้งเดียวจบ แต่โหวตให้กับพรรคการเมืองที่เป็นพันธมิตรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรี โดยค่อนข้างจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพันธมิตรที่ว่าก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกจากพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งน่าจะได้รับการสนับสนุนจากสวส่วนใหญ่ให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี อันหนึ่งถ้าหากว่าพลเอกประวิตรต้องการจะจัดตั้งรัฐบาลโดยปราศจากแนวร่วมนะครับของพรรคก้าวไกลการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นดูค่อนข้างจะเป็นไปได้นะครับด้วยเสียงสนับสนุน 188 เสียงผนวกกับเสียงของวุฒิสภาแต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยจะประสบปัญหาแน่นอนในเรื่องของการออกกฎหมาย ดังนั้นการเป็นพันธมิตรกับสวที่ได้รับการแต่งตั้งมาก็ถือจะเป็นประโยชน์นะครับอย่างยิ่งสำหรับพรรคการเมืองที่ได้ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลงสนามคำถามก็คือว่าพลเอกประวิตรจะเปิดตัวลงสู่สนามการเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ หรือว่าพลเอกประวิตรกำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะครับซึ่งสิ่งที่รออยู่นานก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยล้มเหลวในการนะครับผลักดันแคนดิเดตของตัวเองนะครับทั้ง3รายให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ว่าฉากทัศน์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ปี 2560 นะครับที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดความสามารถของนักการเมืองที่ได้รับการคัดเลือกนะครับตั้งมานั้นนะครับสามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มความสามารถตามที่ได้ถูกร่างเอาไว้นะครับก็นี่เป็นเขาเรียกเป็นการเรียบเรียงนะครับจากนะครับสำนักข่าวอิสรานะครับซึ่งสำนักข่าวอิสราก็เอามาโพสต์ไว้แล้วก็เอามานะครับการให้สัมภาษณ์นะครับหรือว่าการโพสต์เนี่ยก็คือเอาออกมาจากสื่อสิงคโปร์ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าเราฟังมุมมองจากนักวิชาการหรือนักเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นชาวต่างชาติที่พูดออกมาตอนนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับตามที่ชาวต่างชาติเข้าใจหรือพวกเราเข้าใจเนี่ยก็คือว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่นะครับร่างขึ้นมา ของเผด็จการรัฐประหารนะครับเผด็จการรัฐประหารคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนเพื่อจะสืบอำนาจของเผด็จการรัฐประหารอย่างชัดเจนนะครับแล้วใช้เงื่อนไขในมาตรา 272 เนี่ยนะครับที่เป็นบทเฉพาะกาลเนี่ยให้สวมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ นะครับมาเลือกรัฐมนตรีได้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขนี้นะครับแน่นอนครับว่าการสู้ในสนามเลือกตั้งโดยใช้ประชาชนเป็นคนตัดสินยังไงก็แล้วแต่ฝ่ายเผด็จการรัฐประหารนะครับเผด็จการรัฐประหารเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะในศึกการเลือกตั้งได้ไม่สามารถชนะในสนามการเลือกตั้งได้เขาก็รู้อยู่ครับว่ายังไงกันแล้วแต่พวกเขาเนี่ยเป็นเผด็จการรัฐประหารนะครับเขากุมอำนาจสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแน่นอนครับว่าสิ่งที่เขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองล้วนๆส่วนใหญ่จะเห็นป่าว่า4 ปีที่ผ่านมาที่เขาบริหาร ทุจริต คอร์รัปชันโกงกินส่วยเงินสินบาทค่าสินบนธุรกิจตรงนั้นเรื่องตรงนั้นคือมีปัญหาสารพัดเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันแล้วที่สำคัญเรื่องของยาเสพติดโอ้โหเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองสารพัดนะครับเรื่องของการทำผิดกฎหมายเรื่องของบ่อนการพนันเรื่องของการพนันออนไลน์เรื่องของการโดนโกงโดนอะไรเยอะแยะมากมายแต่รัฐบาลที่มาจากเผด็จการรัฐประหารไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับก็คือรัฐบาลที่แล้วไม่สามารถแก้ไขได้เลยไม่สามารถทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถแก้ไขอะไรได้ทุจริตน้อยลงทั้งที่บอกว่านะครับการที่ตัวเองเข้ามาทำรัฐประหารเนี่ยต้องเข้ามาทำรัฐประหารเนี่ยเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่านักการเมืองเนี่ยโกงกินนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันตัวเองก็เลยต้องเข้ามาทำรัฐประหารเพื่อไม่ให้นักการเมืองโกงกินแต่แทนที่ตัวเองเข้ามาทำรัฐประหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดตั้งรัฐบาลแทนที่พวกทุจริตคอร์รัปชันโกงกินเนี่ยจะลดน้อยลงกลับเปล่าเลยทุจริตคอร์รัปชันโกงกินกลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นทวีเป็นเท่าตัวมากกว่าตอนที่ เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวที่จริงเพราะฉะนั้นเวลาลงสนามเลือกตั้งเขาจึงไม่ได้รับนะครับเผด็จการรัฐประหารนะครับที่กลุ่มที่อยู่ฝั่งเผด็จการรัฐประหารคนที่อยู่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้เพราะประชาชนยังไงก็ไม่เลือกเขาก็เลยต้องสร้างกลไกเอาไว้โดยใช้รัฐธรรมนูญปี 60 และสร้างกลไกของสวเอาไว้ว่าถ้าวันนี้ผลของการเลือกตั้งออกมานะครับถ้าเป็นผลทำให้พวกเขาฝ่ายเผด็จการรัฐประหารเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมเสียงข้างมากได้เขาก็จะยกมือสนับสนุนให้เพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ถ้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายที่ไม่เอาเผด็จการรัฐประหารเนี่ยนะครับสามารถนะครับผ่านการเลือกตั้งแล้วมีคะแนนเสียงได้เยอะเขาก็จะใช้เงื่อนไขเนี่ยในการอะไรครับในการขัดขวางเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้เพื่อไม่ให้นายกที่มาจากการเลือกตั้งได้นะครับเพื่อที่ขัดขวางมติของประชาชนนี่คือกลไกที่เผด็จการรัฐประหารวางเอาไว้แล้วถามว่าณวันนี้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปี 60 ทำให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจ ทำให้การสืบทอดเผด็จการรัฐประหารมีอำนาจแล้วถามหน่อยนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังไปจับมือกับคนที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหาร นะครับ จับมือกับซากเผด็จการรัฐประหารอย่าลืมนะครับผมพูดและผมก็ย้ำเสมอผมย้ำทุกครั้งว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารพลเอกประวิตรร่วมกันที่เป็นหัวหน้ารัฐประหาร3ปเนี่ยนะครับเป็นร่วมกันในคณะรัฐประหารทั้ง3คนเลยผมให้ทั้ง3คนเลยจะทำการปฏิวัตินะครับยึดอำนาจทำรัฐประหาร ทำได้เลยครับ ไม่มีทางทำได้ครับ ไม่มีทางทำได้ครับต้องมีพวกพ้องต้องมีลูกน้องต้องมีคณะต้องมี สมุนทุกอย่าง ถามว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้ยลามือแล้วนะครับ พลเอกอีกคนนึงอีกปอนึงก็บอกว่าโอ้ยไม่เอาแล้วนะครับเหลือแต่พลเอกประวิตรตอนนี้ก็โอ้ร่างกายไม่ไหวแล้วทุกคนบอกโอ้ย มันจบแล้วนะครับ3ปอจบแล้วไม่ใช่ครับ3ปอไม่ได้อยู่ครับแต่ ลูกน้องอยู่ไหมครับ คณะรัฐประหารอยู่ไหมครับซากรัฐประหารอยู่ไหมครับทุกคนยังอยู่หมดเพื่อทุกคนยังอยู่เพื่ออะไรจะกอดอำนาจต่อไปจะกอดอำนาจต่ออะไรกำลังจะสืบทอดรัฐประหารต่อไปเพราะฉะนั้นเผด็จการรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ตัวพลเอกประวิตรหรือไม่ใช่แค่3 ป.แต่มันอยู่ทั้งหมดไม่ว่าตอนนี้อยู่ในองค์กรอิสระต่างๆหรืออยู่อะไรเนี่ยมันมีวิธีเดียวนะครับที่จะทำให้ เผด็จการรัฐประหารหมดไปนั่นก็คือต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการรัฐประหารเนี่ยเพื่อให้นะครับเผด็จการรัฐประหารหมดอำนาจเพราะวันนี้อำนาจของเผด็จการรัฐประหารทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญปี 60 แต่คำถามคือวันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับนะครับคนที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารคนที่มาจากซากเผด็จการรัฐประหารเขาจะยอมมาแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้เขาหมดอำนาจเพื่อเขาไม่มีอำนาจและเพื่อให้เขาทำอะไรไม่ได้เพื่อให้เขาจะต้อง โดนเหรอครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับวันนี้สวเองตามที่เรารู้ก็สวเนี่ยมาจากเผด็จการรัฐประหารถ้าสวไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้สวเองจะโดนอะไรบ้างครับสิ่งที่สวทำไว้ผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่สวทำอะไรไว้บ้างทำผิดอะไรไว้หรือเปล่า นะครับทำผิดอะไรเปล่าทุจริตอะไรหรือเปล่าคอร์รัปชันอะไรหรือเปล่าหรือมีคดีอะไรหรือเปล่าหรือมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าเพราะ จากข่าวที่ผ่านมานะครับสวเองเข้าไปพัวพันกับการทำธุรกิจผิดกฎหมายเยอะสวหลายๆคนโดนดำเนินคดีอยู่ณตอนนี้แล้วถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญปี 60 นี้คุ้มเอาไว้นะครับพวกเขาจะโดนขนาดไหน นะครับสิ่งที่เขาโดนสิ่งที่เขาปกปิดสิ่งที่เขาเอาขยะอยู่ใต้พรมอาจจะโดนรื้อขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามขัดฝางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เพราะเขาต้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของอะไรครับเผด็จการรัฐประหารร่างขึ้นมาเพื่อให้เผด็จการรัฐประหารมีอำนาจต่อไป เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมหรอกครับมันจะมีวิธีเดียวที่จะแก้ได้ก็คือต้อง เป็นรัฐบาลของประชาธิปไตยโดยที่ไม่มีซากรัฐประหารโดยที่ไม่มีคนที่สนับสนุนรัฐประหารเข้ามาเลยถ้าไม่เข้ามาอันนี้สามารถที่จะแต่งตั้งสสรแล้วก็มาแก้ไขรัฐธรรมนูญได้สบายสามารถทำได้แต่ณวันนี้เชื่อแต่ครับว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับขั้วอำนาจเดิมซึ่งขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าส่วนหนึ่งมาจากซากเผด็จการรัฐประหารส่วนหนึ่งนะครับคณะรัฐประหารเป็นคนก่อตั้งพรรคขึ้นมาแล้วรวบรวมคนที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารมาอยู่ด้วยกันถึงจะบอกว่าอยู่พรรคนู้นอยู่พรรคนี้อยู่พรรคนั้นแต่ที่เขามาอยู่เพราะเขาสนับสนุนเผด็จการรัฐประหารไง และพรรคหลายๆพรรคก็สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารโดยสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 62 และก็เข้ามาร่วมรัฐบาลและเป็นรัฐบาลของเผด็จการรัฐประหาร และณวันนี้ถามว่า เมื่อเขาสามารถที่จะทำได้เขาจะยอมให้ไปเปลี่ยนแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาจะยอมให้ทำรัฐธรรมนูญครับสิ่งที่พวกเขาทำไว้เนี่ยเยอะแยะมากมาย หลายๆอย่างมันเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับ ทำให้พวกเขามีอำนาจมีเงินไม่ว่าจะเป็นทุนผูกขาดอภิสิทธิ์ชนธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันโกงกินส่วยต่างๆเนี่ยที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันเกิดจากใครทุกวันนี้เราจะ มีแต่ข่าวออกมาแต่ยังสาวไม่ถึงต้นตอสาวไม่ถึงคนนู้นยังไม่สาวถึงคนที่เป็นต้นเหตุเพราะอะไรครับ เพราะอะไรถึงยังสาวไม่ถึงก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันยังให้อำนาจของคณะรัฐประหารพวกนี้มีอำนาจในการที่จะชะลอในการดึงเกมทำให้เงียบหรือปัดเป่าหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่นะครับรัฐบาลมาจากประชาชนโดยถ้าพรรคก้าวไกลเข้าไปด้วยพวกเขาโดนแน่เพราะพรรคก้าวไกลก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าจะคุยกับพรรคเพื่อไทยก็ยังโอเคอารมณ์อร่วยได้เฮ้ยมึงก็เคยทำนะอย่างงี้แต่พรรคก้าวไกลไม่ใช่ไงครับพรรคก้าวไกลเนี่ยตรงไปตรงมาชัดเจนและฟันธงเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับขั้วรัฐบาลเดิมผมบอกเลยครับไม่มีทางแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เพราะเขาไม่ยอมแก้ไขให้ตัวเขาหมดอำนาจหรอกครับเขาไม่ยอมแก้ไขให้รัฐธรรมนูญมาเป็นฉบับของประชาชนหรอกครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการรัฐประหารเพื่อจะทำมาให้สืบทอดอำนาจรัฐประหารนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้พินิจวิเคราะห์ดูมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ